สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแก้ม วิชญาณีช็อกหลังรู้ข่าวการสูญเสียไฮโซดังแบงค์กัญญารัตน์พี่สาวที่น่ารักข่าวการจากไปของแบงค์กัญญารัตน์อัครเดชเดชาชัยเจ้าของธุรกิจความงามอิมเมจินีและเดซี่ดีว่าคลินิกหลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งมานานหลายปีสร้างความเศร้าเสียใจให้กับเพื่อนสนิทและคนในวงการที่เคยได้ร่วมงานกันอย่างมากมายหนึ่งในนั้นก็คือนักร้องเสียงดีแก้ม วิชญาณีที่ตกใจอย่างหนักหลังทราบข่าวการจากไปของพี่สาวคนสนิททั้งนี้แก้มได้โพสต์ภาพความทรงจำดีๆพร้อมเขียนข้อความอาลัยว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้รับข่าวที่ช็อกตกใจและเสียใจพี่สาวที่น่ารักจากไปพี่แบงค์เราไม่มีทางรู้เลยว่าวันข้างหน้าจะเจอกับเรื่องอะไรแต่ทุกครั้งที่เราได้พบเจอคนที่คอยให้กำลังใจคนที่เป็นมิตรรอบตัวเราคือสิ่งที่เราจะเก็บไว้เป็นความทรงจำเสมอเรื่องราวดีๆในแต่ละวันที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งเรื่องที่ทุกข์ก็ตามมันจะผ่านไปเพียงแค่วันนี้พี่สาวคนนี้ต้องจากไปไวเหลือเกินพักผ่อนให้สบายนะคะพี่ขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ดีเสมอมานะคะ Rest in Peace ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ